อ่าอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดบุญอยู่เมืองสุโขมาเด้อพี่น้องเนาะสาวแขกกับผ้าไม่ยายมาเพราะว่าเขาเจ้าบอกเนาะพี่น้องค่ะแหละมาสาวแขกกันมาพี่แม่ล่ะฮะมาจะกห้องกันอ่ะกองบุญพี่น้องกองบุญอู้หลายกองค่ะสองสามสี่ห้าหก จ้ากองบุญเลยฮะจ้ากองบุญเน,นี่ยโอ้สิบกองบุญจ้าพี่น้องเนาะสิบกองบุญก็ถือว่าบุญใหญ่เลยทีเดียวเนาะไยายาปะไห้าทราางม่ใหญ่มากขี้รถจักกระเป๋แข้งดอกเด็กจะคล้องหันเสือขาวหันจะคล้องนัเน่เน่เน่ จะว่าบุญนมักายเลยเนาะโอ้อาหารการกินเต็มเลยอันนี้คืออยู่เมืองสุกมาเด้อพี่น้องเมืองสุกามาเลยไป็นยังไงที่เราถอบอกเนาะฝากลูกหน่อยไปก็เอือยยยย่แล้วก็เอือยก็อยู่ห้องมอที่พาไปห้องมอสเลย พาพี่น้องไปเบิงเอือรอยู่ห้องหมอเนาะพาลูกไปนอนห้องหมอแต่บ้านนี่อยพี่น้องก็ม่ตะฝากข่าวกับของกินเมื่อสาวป่วยเนาะแล้วก็สิไปเบิงเอือรอยู่ห้องหมอแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเป็นมองอาหารการกินเหมืนก็อยู่ทางคนเนาะอีเมลแล้วก็บ่มีเกิดใส่เกิดขาดพี่น้องก้อนวันนี้อาหารการกินสิไม่ตอบไม่ขัวไม่ก่อยเนาะ หัวลากอะอู้นนะเต็มเลยอส่วนหัวซปแม่คอ่ะพี่น้องนี่ซิป็นเผาวเฮดบักบอบักเบ่งน่าจะนะก็จะเฮดบักบอบักเบ่งเต็มเลยผู้ถั่แก่อไีเอยบเือยก็ไปหาเอือยอยู่ห้องหมอพี่น้อง หึบักนาอีมาบักไข่นี่แหละหมานใหม่ก็อย่าพ้องหม่องอีอ๋อมาน้อตะเคือนนี่คือกันบ่นี่โอมาสาวไปจคันนี่บ่มยังขียังากอน นี่ก็ร้านเอพี่น้องเอ้ยบะหูสำเนายงบะหูร้านผุนี่มาร้านนี่มาตะวันนี่คุณน่าอ่อนเป็นปกติีกว่าประมดเิ่นหยาก็นะฮะเนาะเออเอาซองน้ให้พี่น้องายนา่กินวนี่ครัวนี่กินวาครัวนี่ กระปุกนี่กินเนาะไม่แต่คนหน่อยเนาะนี่แต่คนหน่อยมานอนทางมอบมนคือการ่ขี่หาคือกันมานะนี่แต่คนน่อยจ้ะพี่เนาะเสื้อหรอเขวนหนามว่าเด่นลยขวนนี้ละ นี่ตะหอนคอนดอยนะใช้แจ็ปถองกันบ้า,นา,านงานะโอ้แล้วเป็นอียัยงแม่ดูตลาดเมืองสุกามาเด้อพี่น้องบอกคือบอกคือตลาดสุกามา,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 มาจ้าพาอีเมียเิ่นมาสือเกิบมาเสยบุญแล้วก็มาสือเกิบเลยจ้า

เจสิมหาเลยจ้าเดนี่่ือมเดนียห้หาเเซเอไว่าไม่ได,ด้ไม่ได้คล้องแพงแเนาอนาตะเกิดนี่ติตะกอนแปดพันร 5, 000, หรือสิบสองพันแต่แต่ข้าวครบสองพันอยน้อยม้ยอ่าใบบางตัวง่ายหน่ย จะซาแบบนว่าจะมากแบบนี้จะอ้าวแม่ตัวได้ไซมูลแงแถวเอ้ยหนังเขาได้เก่าจังเลหนซัมพอกซิปกับบไดายบ่อม e <I had. S 2> ันจะได้ยาย่สีฝายังคักแม่แข็งไซมวลบะอย่าไปยางไปยังมาเจ็บอ่เพลกซะอท้ายจะได้เด็กพลกนด่เล่ทลายเด้ กาไปขึนหาไมเป็นหลอ้าหอนทันดอกดอกว่าโล้อหนึ่งแปดสิบสี่สิบหักนึงแดงดีดอกเนาะมอบุญเราซื้อมาไว้เลยไหนก็ได้มาแล้วอเฮ็ดน้ำแกงหันบ่เฮ็ดให้มันแดงนี่มันสีเหลือง โลหนึ่งแปดสิบหาได้พี่น้องพริงแห่งจ้าแล้วเอาพักเทียมนำ้ำอู้อาการถอนแห้งนากงเนาะแล้อสะาออกมาลายใ่มจ้าสีฟันอูู้สาวอูู้สาว ตลาดเมืองสุกมาจ้าถ้าเจอคนหูจักอะไรแบบนี้นางคุยกันละขายผลไม้จ้าอยู่ตลาดเมืองสุกมาอุ้ยบังแดดปุณะพี่น้องปุณณะนี่โลตลาดจ้าวิมาเจอกุ๊บพี่น้อง มาเจอเกอบเขจาจจงิบแบบไรเนาะงิบแบบขอบพับเลยโอ้แบบนี้โอ้มีกะไพ่มามีใบขมอยู่ไหนพี่นาะพวัเท่า,าได้ก๊บหนง่ายสิบพันโอ้อันใหญ่สิบสองอันหน่อยสิบพันจ้าเนาะ มันบ่กมีสอนหน่ายคือของสะแขกได้พี่น้องอ้าสาบัยดีพี่น้องเลิกงานยามดีเนาะเหมือนนี้ก็สิเป็นมือวันดีเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนะาะบอกว่าสิเป็นงานก็นอู้ยงานในบ้านก็ะลายขนาดเลยเหมือนนี้เนาะเลิกงานยามดีอ่าออกไม้คำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแบบข้าเจ้าบอกว่าสิเป็นงานอะออกลูกเนะาะ,รรนะข้าจเจ้าปศกรรมแน่แล้วก็ข้าเจ้า งานขืนบานไม่งานแตง่งเจ้าสาวเจ้าเบากะอยู่ในบ้านกะบบ้านเองเนาะอุย้ยพี่น้องเอ้ยแล้วกะสิเป็นงานข้าจเจ้าเฮ็ดบุญน,นั่คนที่เสียชีวิตแหละกะอยู่ในบ้านไอพี่นออ้องอุ้ยทอวาแบบสนานวันไว้เลยเหมือนนี้เนาะบอกได้เลยว่าสิไปอัดคลิปงานแตง่งข้าเจ้าจัดรู้ลาขนาดกับบได้ไปพี่น้องจ้าเพราะว่ามูกะขืนเฮือนเนาะ มูก็ขึืนบานไม่บอกไปซอยเฮ็ดน,น,นันเฮ็ดนีสักแค่กับบดไซอยเฮ็ดยั้งร้ายเดี๋ยวพี่น้องกะลูกกออะอ้าวนาะก็คือพี่น้องเห็เนาะก็ถือว่าเต็มที่ห้องสักแค่ไ้ซอยมูกะดีใจแล้วเนาะแต่ว่าอยากไปอาดคลิปงานแต่งขาจะตัดจัดรรู้ล,ล้าขนาดแต่ว่าบดไ้ไปให้พี่น้องได้เบิง่งเนาะถามีโอกาสหนาเด้อพี่น้องเนาะถามีโอกาสามีงานแต่งสักแค่ก็สิไปอาดให้เบิงเ่งขอโทษขออภัยร้ายเห,หมือนี้ บัวซีซอยมูแลลวเนาะกับซีปเมื่อเมืองสุกมาโตได้พี่น้องเมื่อนี้อู้ทุกวันร้ายงานเลยบวเคยพาเมยขี่รถเมื่อสุกมาจากักเธอเมยพกยานเนี่ยขนาดเนาะเมื่อดีบอ๊บเมื่อดีบอเพิ่นวานนาอยยานนะพี่น้องบันนี้ไปเบ่งเอื้อยอยู่ห้องหมอกัเ,ออเ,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 เห็นคนรถตาำกันเป็นก็บเออบม่เมื่อดอกบเมื่อตลาดดอกเมื่อเลยนาอยยานแหงสะแข่ก็เลยว่าบวเป็นยั้งดอกกับค,คอยไปคอยมาเนาะพี่น้องเนาะ กับเอว่าโอเคผ่านมาสําเร็จพี่น้องแห่พกะยานแหละเนาะก็คือว่าแหละ้องเราก็บอเคยขี่รถซะแค่เองกับขี่รถบกแข้งแน่มูกะมูกับกินเหล้ากินเบียร์อยู่ได้พี่น้องพากการฝนสนั่นอยู่เนาะต่วันซะแค่กะบได้ฝอนน้ำมูดอกซอยมูแหละแล้วก็มาเนาะมาพาแม่เมื่อบุญสุกมาบุญสุกมาแหละและ้วกมาเอาลูกนอนพี่น้องจ้าไปเบิงงัวงัวกระตากแดดยังขนาดเลยพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้สักแค่เขาจบคลิปเดอ้อถามให้มาคลิปหนึ่งฝากก็ไลค์ก็แชร์ไปกันจ้าสักแค่น้ำฝากก็ติดตามที่อัด์คลิปมาำสักแค่ปักเซ่พอกับเขา,าสบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง